ปฏิบัติการเปิดหลักสูตร POPA S.W.A.T. นะคะถ่ายทอดประสบการณ์ตรงและเทคนิค ลูกล่อลูกชนควบคู่กฎหมาย สร้างทีมแกร่งฝ่ายปกครองยุคใหม่ค่ะ จัดขึ้นที่โรงแรมเดอะกรีนพาร์คแกรนด์ยโสธร โดยมีนายชาญชัยสอนศรีวิชัยผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรเป็นประธานเปิดโครงการค่ะ หลักสูตรนี้นะคะเพื่อพัฒนาศักยภาพการปฏิบัติงาน ด้านการรักษาความสงบเรียบร้อยของพนักงานฝ่ายปกครอง พร้อมบรรยายพิเศษถ่ายทอดประสบการณ์ตรงจากการทำงานในพื้นที่และเทคนิคการปฏิบัติงานที่สำคัญ ทั้งลูกล่อลูกชน ศิลปะในการเจรจาต่อรอง การอ่านสถานการณ์ การเผชิญเหตุเฉพาะหน้า พร้อมทั้งให้ข้อควรระวังในการลงพื้นที่ต่างๆ เพื่อเจ้าหน้าที่ได้ปฏิบัติงานได้อย่างปลอดภัยและชาญฉลาด เพราะการปฏิบัติหน้าที่ในปัจจุบันมีความซับซ้อนและท้าทาย การฝึกอบรมจึงไม่ใช่แค่การเรียนรู้ตามตำรา แต่คือการเตรียมความพร้อมเพื่อเผชิญสถานการณ์จริง โดยในโอกาสนี้นะคะได้เน้นย้ำว่าทุกยุทธวิธีใช้ทุกขั้นตอนที่ปฏิบัติต้องอยู่บนพื้นฐานของกฎหมายอย่างเคร่งครัดเสมอ เพื่อให้การทำงานมีความโปร่งใสตรวจสอบได้ และป้องกันตนเองจากการถูกร้องเรียนในภายหลัง ซึ่งทางด้านปลัดจังหวัดยโสธรนะคะนายสมชัยบุรณะ ก็บอกว่าโครงการนี้ถือเป็นมิติใหม่ในการยกระดับขีดความสามารถของบุคลากรฝ่ายปกครอง ซึ่งการฝึกอบรมหลักสูตร DOPA S.W.A.T. ยโสธรจะทำให้เจ้าหน้าที่มีทั้งความรู้ทักษะและยุทธวิธีที่ทันสมัย สามารถรับมือกับปัญหาความไม่สงบในพื้นที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะเป็นการปราบปรามยาเสพติดการค้ามนุษย์ การกวาดล้างผู้มีอิทธิพลและการจัดระเบียบสังคม ซึ่งทั้งหมดนี้สอดคล้องกับนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาล และกระทรวงมหาดไทยที่มุ่งบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนอย่างเป็นรูปธรรมค่ะ
เราจะมีอำนาจหน้าที่ในการจับจริงๆเหรอ?